สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงการ์ด อี เอ็กซ์ ทั้ง เก้า ใบนะฮะในแพ็ค Shining Reverie ว่าเราเนี่ยจะเลือก deck ไหนดี เพราะว่าทางเกมก็มีการแจก เหมือนแจกใบหนึ่งแล้วกันเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ ที่แจกให้ฟรี ก็สำหรับใครที่คิดไม่ออกว่าจะเลือกการ์ดใบไหนดี หรือว่าไม่รู้ว่าจะอยากเล่นใบไหนเนี่ยเล่นใบไหนก็ได้ ก็คิดว่าคลิปนี้จะพอช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าข้อมูลของคลิปนี้มันเพิ่งวันแรกที่การ์ดออกนะ ก็จะไม่ได้แบบเข้มขนาดนั้นนะ ถ้าใครไม่รีบเนี่ยอาจจะรอ META ออกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่อยดูอีกทีก็ได้ ถ้าอยากได้การ์ดเก่ง แต่ถ้าอยากได้การ์ดที่เล่นสนุกหรือว่าอยากได้การ์ดที่แบบ อยากเล่นเลยอ่ะเออง่ายๆก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อช่วยในการตัดสินใจได้ก็แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ ไลน์ แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีหยุด อ่ะพูดถึงใบแรกก็คือเจ้ากิราติน่า เรียกได้ว่าเจ้ากิราติน่าเนี่ยเป็นใบที่เก่งที่สุดในแพ็ค Shining Reverie นี้แล้วก็ได้นะ เพราะว่า Day one เนี่ยวันแรกมีคนเอากิราติน่ามาเล่นได้เยอะมาก อย่างเช่น deck นี้ครับผมที่ผมลงคลิปไปวันแรกเลยก็คือเจ้า กิราติน่าสิบแปดเทรนเนอร์นั่นเอง เป็น deck ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ามือเราเนี่ยยังไงก็เปิดกิราติน่าแน่นอน เติมจี้อะไรง่ายมากๆ อาจจะยากแค่ต้องเลือกใช้เทรนเนอร์ให้ดีว่า turn เนี้ยเราจะใช้เทรนเนอร์ใบไหนนะฮะ ประมาณนี้ใน deck แรก ต่อมากิราติน่าก็เก่งที่สุดก็เลยมี deck เยอะสุด ต่อมาก็เป็น deck กิราติน่าที่เล่นกับมิวทูหนึ่งใบนะ จะเล่นคล้ายๆกับ สิบแปดเทรนเนอร์แต่ว่าเอามิวทูมาช่วยทำให้เราสามารถเติม damage ได้มากขึ้นนะ เพราะว่าเจ้ากิราติน่าเนี่ย damage เขามาแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อให้ใช้ Rage แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะไม่สามารถ one hit ใครได้ เลยเอามิวทูมาช่วยกลบจุดอ่อนตรงที่ damage ไม่พอ one hit ใครบางคนมิวทูก็เลยเป็นการ์ดที่เก่งนิดนึงใน deck นี้แล้วกันนะ แต่เล่นคล้ายๆกับ สิบแปดเทรนเนอร์แหละ ต่อมาเป็นกิราติน่ากับดักไดครับผม ก็เล่นคล้ายๆกับสมัยเล่นแมกนีโซนแหละ เอาดักไดมา deck นี้ใช้แค่จี้มืดเนาะ โดยจี้จิตเนี่ยจากกิราติน่าสามอันเนี่ยคือกิราติน่าเขาต้อง ramp เองเนาะ ต้นเกมเอาคลิมกันหรือดักดิกอนยืนหน้าก่อน เราแปะจี้มืดให้ดักไดเรื่อยๆ พอกิราติน่าเรามีจี้จิตครบสามจี้แล้วก็ติดจี้มืดให้กิราติน่าไปตีได้เลยเนาะ อีกฝ่ายก็จะเจ็บจากโดนคลิมกันสะท้อนแล้วก็ดักไลแปะ damage นั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นกิราติน่ากับอาร์ซิอุสครับ ก็คล้ายๆกับกิราติน่าดักไลน์นะ เพราะว่าอูดมันเก่งอยู่แล้วนะครับ เล่นเหมือนกันเลย เราจะใช้เป็นจี้จิตจี้น้ำจี้ไฟก็ได้แล้วแต่ชอบเลยใน deck เนี้ยนะฮะ เล่นเหมือนกัน เอากิราติน่า ramp energy จากอาบิตัวเองก่อน แล้วก็ติดจี้อูดไว้ พออูดขึ้นพร้อมตีก็เล่นอูดกีฬาขึ้นพร้อมตีก็เล่นกีฬาคิมกันถ่วงเวลาแค่นั้นเองเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมา deck สุดท้ายของกิราติน่าแล้วมาฮะ ก็คือกิราติน่ากับแมกเนโซนฮะ ก็เรียกได้ว่าแมกเนโซนเนี่ยเป็น Pokemon ที่ฮอตฮิตใบหนึ่งเลยนะฮะ คือแมกเนโซนกับกิราติน่าเขามีความคล้ายกันตรงที่เขามีอาบิที่สามารถเติมจี้เข้าตัวเองได้นั่นแหละ เลยสามารถอยู่ได้หลาย deck นิดนึงเนาะ ก็พอสองใบเนี้ยมันคล้ายกันปุ๊บ ก็เอามาเล่นด้วยกันซะเลยนะฮะ ก็เล่นด้วยกันได้ดีเหมือนกันไม่แพ้กันเลย ใครชอบลองเล่นได้นะ จบไปแล้วสำหรับกิราติน่า ต่อมาเป็นเจ้าวัคทริโอครับผม วัคทริโอปัจจุบันเนี่ยผมเห็นคนเล่นอยู่แค่แบบเดียวนะ ก็คือเล่นกับมานาฟี่นั่นเองนะฮะ โดยการที่เอามานาฟี่เติมจี้ให้กับวิกเลตหรือวัคทริโอนั่นแหละ พอจี้ครบก็ขึ้นไปตี แต่ เล่นแค่มานาฟี่กับวัคทริโอเนี่ยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงในการที่โดน เค โอ ไปแล้วไม่มีเพื่อนเล่นต่อ ก็เลยอาจจะเลือกใส่เพื่อนสักใบหนึ่ง อย่างเช่น deck นี้ใส่เป็นฟรีเซอร์แบบธรรมดาเพื่อใช้ท่า Ice Beam ติดชาอีกฝ่ายถ่วงเวลาได้นะฮะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบฟรีเซอร์ธรรมดา ก็เล่นฟรีเซอร์ อี เอ็กซ์ ไปเลยนะฮะ มานาฟี่เติมจี้วิกเตเติมจี้ฟรีเซอร์ได้เหมือนกัน เล่นคล้ายๆกันนั่นแหละ แค่เลือกเพื่อนสักใบหนึ่งมาช่วยวักทิโอให้เขาเล่นง่ายขึ้นประมาณนี้เนาะ เรียกได้ว่าวักทิโอหรือว่าเจ้าไส้กรอกแดงเนี่ย เป็นการ์ดที่เก่งมากๆ ถ้า meta เป็น สิบแปด เทรนเนอร์นะฮะ ด้วยความที่ท่าโจมตีของวักทิโอเขาเนี่ย มันทำ หนึ่งร้อยห้าสิบ damage แต่ว่ามันสุ่มสามเป้าเป้าละห้าสิบ แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็น สิบแปด เทรนเนอร์เนี่ย เป้าที่สุ่มจะน้อยมาก ยิ่งถ้า สิบแปด เทรนเนอร์ฟรีเซอร์หรือว่าพาวเกียร์ที่เขา เล่นแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีผ้าคลุมเนี่ย one hit ได้เลยง่ายๆเลยนะฮะ ก็เก่งมากๆ deck หนึ่งเลยวักทิโอเนาะ ต่อมาเป็นเจ้า ติงกาตอนนั่นเองทำไมเขียนติงกาติน เอาเป็นว่าติงกาตอนแล้วกันเนาะ ติงกาตอน deck นี้เป็นติงกาตอนที่เล่นกับสกาโมดี้เนาะ จะเห็นได้ว่าใส่โปเกบอลแค่ใบเดียว เพราะว่าเราไม่อยากจะจั่ว Pokemon เยอะขนาดนั้น ปัจจุบัน Pokemon ร่างสามก็มีการ์ดเทรนเนอร์อย่างอีโอโนะหรือว่านาจาโมะมาช่วยรีมือด้วยนะฮะ deck นี้ก็เล่นไม่ยากสกาโมดี้มันเก่งของมันเองอยู่แล้ว ด้วยความที่สกาโมดี้ติดอุปกรณ์ติดจี้หนึ่งก็ตีแรงได้แล้ว ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เอาตี้ไปเอาจี้ไปติดน้องค้อนเหล็กของเราได้เลย พอน้องค้อนเหล็กขึ้นไปตีได้ก็ขึ้นไปเลยนะว่าน้องค้อนเหล็กเนี่ยเขามี damage ที่ค่อนข้างสูง สูงสุดเนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับทำให้มี potential พอที่จะสามารถ one hit Pokemon ทุกตัวใน meta ได้ ถ้าไม่นับ ร่างสามเยอะๆนะ หรือว่าถ้าใส่เลสมาสักใบหนึ่งเนี่ยอาจจะ one hit ได้ก็ได้นะ แต่ว่าคนนี้เขาไม่ใส่เนี่ยเพราะที่ค่อนข้างแน่นนะด้วยความที่เป็นร่างสามนั่นเอง หรือว่าคุณจะเล่นเป็น ติงกาตอนโซโล่ก็ได้ ไม่ใส่เพื่อนเลย ใส่แค่ติงกาตอนก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายอยู่ที่มือเราด้วยนะฮะว่าจะจั่วได้ร่างสามไหมร่างสามก็เป็นปัญหาอย่างยาวนานว่าจะขึ้นร่างสามไม่ได้นั่นเอง ต่อมาเป็น deck ดิไซดอนหรือว่าชาริสัตของเรานะก็ deck นี้ คล้ายๆกับดอน deck เก่าเลยแค่เปลี่ยนดอนเป็นใบใหม่นั่นเองเอาตรงๆผมไม่ค่อยชอบ list นี้เท่าไหร่แต่ว่า list นี้คนเล่นเยอะสุดแล้วนะก็เล่นไฟเยอร์เหมือนเดิมไฟเยอร์แรมจี้เขาดอนดอนพร้อมตีขึ้นมาตีเลยนั่นเอง แล้วก็ปัจจุบันร่างสามมีนันจาโมะมาช่วยใบหนึ่งก็ดีมากๆเช่นกัน หรือว่าคุณจะเล่นเป็นดิซาดอนโซโล่เลยก็ได้ครับไม่มีเพื่อนเลยเอาตัวเองเนี่ยเล่นล้วนๆร่างแรกติดหนึ่งจี้ก็ตีได้ร่างสองติดหนึ่งจี้ก็ตีได้เอ๊ะติดสองจี้ก็ตีได้แล้วนะพอขึ้นร่างสามเนี่ยเราก็แรมด้วยท่า Stroke พอครบห้าจี้ก็ซัด damage เข้าไปเลยประมาณนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับใครชอบก็จัดได้เลยนะใครเปิดได้ดอนมานะ ต่อมาเป็น deck บีดิวหรือว่าเจ้าสเปียร์ของเรานั่นเองโดย list นี้ก็เป็นเจ้าสเปียร์ที่เล่นกับมะพร้าวนั่นเองเรียกได้ว่าถ้าใครเล่น Pokemon ประเภทหญ้าเนี่ยนึกไม่ออกว่าจะเล่นกับใครดีมะพร้าวรับจบจริงๆครับเพราะมะพร้าวเนี่ยมันติดจี้เดียวตีได้ไงส่วนจุดเด่นของเจ้าสเปียร์ก็คือเขาติดสองจี้แล้วก็สามารถดิจี้อีกฝ่ายได้ทำให้ฝ่ายเขาเล่นได้ช้าลง ก็ถ้าเรามีแรงแกงล็อกเก็ตสองใบเนี่ย แกงล็อกเก็ตก็จะสามารถทำให้ฝ่าย เล่นช้าลงได้ด้วยนะลดลดจี้กันมันเลยลดจี้จากเทรนเนอร์ล็อกเก็ตสองใบลดจี้จากบีดิวตีทุก turn อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นร่างสามติดนันจาโมะอีโอโนะไว้สักใบอุ่นใจกว่าแน่นอนนะครับ หรือว่าเหมือนกันเลยเหมือนกับดอนคุณจะเล่นเป็นบีดิวโซโล่ก็ได้ครับเพราะว่าด้วยความที่ร่างที่สองของบีดิวเนี่ยคือคูน่า เขามีท่า String Shot ทำให้อีกฝ่ายติดช้าได้ก็อาจจะถ่วงเวลาได้ดีเหมือนกันเราก็ใส่อิโอโนมาใส่โปเกคอมมูมาเพื่อให้เราหาร่างสามให้เจอนั่นแหละก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมาเป็น deck ลูคาริโอริโอนะที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่า Pokemon ที่แบก damage ใน deck นี้เนี่ย มีแค่ลูคาริโอคนเดียวนะฮะ ด้วยความที่ลูคาริโอเนี่ยมันแย่งสล็อตกันระหว่างลูคาริโอ อี เอ็กซ์ กับลูคาริโอธรรมดาที่มีอาบิ Fighting Coach ทำให้ค่อนข้างลำบากในการเลือกใส่นิดหนึ่งเนาะ ต้นเกมเนี่ยเล่น ซูดูวูดูหรือว่าอุซุกี้ตี อี เอ็กซ์ ก่อนก็ได้ติดมาชโร่หนึ่งใบเพื่อเอาไว้สวนนะฮะที่เหลือเล่นลูคาริโอได้ถ้าขึ้นได้แต่ว่ามันใช้ สาม จี้อาจจะหาร่าง อีโว ไม่ยากอาจจะยากตรงติด สาม จี้นี่แหละ แต่ผมคิดว่าเจ้าซูดูบูโดน่าจะพึ่งพาได้พอสมควรนะฮะ แล้วก็ติดแน่นอนทั้งเลสทั้งนันจาโมะเก่งทั้งคู่นะยิ่งเราเป็นเลสเนี่ยเราอุโซกี้ตี อี เอ็กซ์ ก็แรงห้าสิบแล้วใส่เลสเข้าไปอีกเจ็ดสิบตั้มยิ่งถ้าอีกฝ่ายแพ้ท่าต่อสู้อย่างอาซูนะตั้มอุสตัวระเบิดบอกเลยนะฮะ แต่ว่านั่นแหละลองเล่นดูแล้วกันว่าจะถึงแค่ไหนด้วยความที่มันติด สาม จี้ ต้องเสียเวลาติดจี้นิดนึงแล้วก็เลือกใช้ดีๆแล้วกันระหว่างจะ อี โว ขึ้น อี เอ็กซ์ หรือว่า อี โว ขึ้นร่างธรรมดาเอาอาบิมา buff เพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น deck แมกเนโซนกับพิคาชูครับเรียกได้ว่าปัญหาปัจจุบันของพิคาชูเนี่ยคือพิคาชูมันแพ้ต่อสู้แล้วตัวเองเนี่ยก็เลือดค่อนข้างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าพิคาชูโดนลูไคโลตัวเมื่อกี้ตีก็แตกโดน มาชาโดจากศูนย์ขึ้นมารีเวนต์ร้อยหนึ่งบวกยี่สิบก็แตกเหมือนกันทำให้ปัจจุบันเนี่ยพิคาชูเหมือนประสบปัญหาอย่างหนักเลยนะ แล้วก็ตัวเนี้ยพิคาชูตัวใหม่เนี่ยมันมีท่าโจมตีคือ Thunderbolt ใช่ไหมติดสามจี้ตีร้อยห้าสิบแรงมากนะ แต่ปัญหาของจูมันก็คือ ตีปุ๊บเนี่ยมันเสียจี้ออกไปหมดเลย เลยไม่สามารถที่จะเล่นเป็นตัวหลักของ deck ได้นะครับ คือเหมือนเอาขึ้นมาเพื่อปิดเกมแค่นั้นเลยเนาะ เลยต้องใช้เล่นกับปาจิริสึใบใหม่ด้วยช่วย ramp energy แล้วก็เล่นกับแมกนีโซนให้แมกนีโซนเนี่ยคอยเป็นตัว damage หลักเรื่อยๆใน deck แล้วก็เอาจูมาปิดงาน ปัญหาของจูเนี่ยคือตีแล้วจี้หายถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเจออีกฝ่ายที่เป็น deck ที่ไม่เล่น อี เอ็กซ์ เนี่ย การที่จูอุตส่าห์ตีแรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เราตีไปปุ๊บ เรากลับได้มาแค่แต้มเดียวไม่ใช่สองแต้ม ข้อค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันครับ เลยใส่แค่ใบเดียวด้วยซ้ำนะ deck เนี้ยจูเป็นพระเอกไม่ได้จริง เป็นแมกนีโซนเป็นพระเอกเล่นได้ดีกว่านะครับ หรือว่าอาจจะใส่ Thunder อี เอ็กซ์ สักใบหนึ่งก็ได้ เพราะปาจิริสึก็ ramp Energy ไฟฟ้าได้เหมือนกัน แล้วก็แน่นอนร่างสามแมกนีโซนติดนันจโมติดโปเกคอมมูไว้อยู่แล้วนะครับ เลสเก่งมากสองใบก็ไม่แย่ฮะ ใน META ที่ Pokemon อี เอ็กซ์ เยอะขนาดนี้เนาะ ต่อมาเป็น deck ลูกรักผมเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่าเปิดได้แค่ใบเดียวจาก Wonder Pick ด้วยก็คือเจ้าโดโอนั่นเองนะฮะ เจ้านี่เป็น Pokemon ธาตุมืดที่เป็นความหวังของการแปะพิษเลยนะฮะ ด้วยความที่ร่างแรกของเขาเนี่ย ติดหนึ่งจี้ก็แปะพิษได้แล้ว พออีโวร่างสองเป็นท่าเวโนช็อคติดแค่สองจี้ก็ตีได้เหมือนกันแถมตีหกสิบ damage ถ้าอีกฝ่ายติดพิษอยู่ แรงอีกเป็นร้อยยี่สิบเลย ถือว่าแรงมากๆนะฮะ แล้วก็มีการ์ดใบใหม่ด้วยนะฮะ อย่างเจ้ากราไฟไฟอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ ผมเรียกตัวนี้ไม่เคยถูกเลย เจ้าไอ้สกังกราฟิตี้เนี่ยเรียกง่ายๆดี เขามีอบินะฮะ ชื่อ Poison Coating ทำให้แม้อยู่ข้างหลังเนี่ย ตัวเองก็สามารถแปะพิษข้างหน้าอีกฝ่ายได้ ทำให้เราแปะพิษได้ไม่ยากเย็นนัก ทั้งจากร่างแรกของโดโอ หรือว่าจะเป็นเจ้าสกังตัวนี้ แล้วก็ติดดักไดมาหนึ่งใบ เพราะว่าด้วยความที่เจ้าตัวหลักของ deck เราเนี่ยโดโอเนี่ยติดแค่สองจี้ก็ตีได้แล้ว ทำให้เราเนี่ยสามารถมี turn ที่จะเหลือเอาจี้ไปติดดักไลแปะ damage ได้เพิ่มอีกยี่สิบด้วย ก็เป็น carry รองใน deck นี้แล้วกันนะสำหรับดักไลนะฮะ ก็น่าสนใจมากสำหรับเจ้าโดโอในปัจจุบันนะ ถ้าไม่เจออาซิอุสเยอะนะ ปัจจุบันอาวุธเยอะก็จะแปะพิษไม่ติดสักหน่อยนะฮะ แต่น่าสนใจมากๆเจ้าตัวนี้ แล้วก็ deck สุดท้ายครับผม พระเจ้าที่แท้จริงของเราครับผม บิบาเรลครับ เจ้านี่ <laughs> ผม แค่อ่านมันก็ขำแล้ว เจ้านี่คือจุดเด่นเนี่ยคือเขาร่างสอง เอช พี ร้อยหกสิบ เท่าตัวโอเมื่อกี้ ถ้าตีคือเขาสามารถทำได้โดนหนึ่งร้อย damage นะ แล้วก็จะฮิวตัวเองถึงสามสิบหน่วยเลยทีเดียวครับ ใช่ ฮิวตัวเองสามสิบ แต่ว่าแต่ว่า เรามีมานาฟี่ช่วยแรมจี้อยู่ไง ไม่ยาก แล้วก็คนนี้ใส่เป็นพูคูลินใบใหม่ครับผม มีอาบิ Comforting Song สามารถฮิว Pokemon ของเราข้างหน้าได้ turn ละยี่สิบ ติดมาหนึ่งใบ และด้วยความที่ deck เนี้ยเล่นเป็นจี้น้ำเพราะเล่นมานาฟี่ เรายังใส่อีดะมาด้วย ทำให้ฮิวจุกๆเลย ทั้งฮิวจากพูคูลินข้างหลัง turn ละยี่สิบ แล้วก็อีดะฮิวอีก turn ละสี่สิบได้ แล้วก็ตัวเองตีอีกฮิวอีกสามสิบ นี่เป็นไง น่ากลัวไหมใครมีสองใบแล้วลองออกไปเล่นดูนะครับผลเป็นยังไงบอกผมมาด้วย ก็ประมาณนี้อันนี้คือสรุปหน่อยๆถ้าใครคิดไม่ออกจริงๆว่าจะแลกใบไหนดีเนี่ย ก็สรุปให้แล้วว่ากิราติน่าเล่นง่ายสุดหลากหลายสุดครับ รองลงมาเนี่ยผมเชียร์เป็นเจ้าวัคทิโอนะเพราะว่าเล่นง่ายเหมือนกันแล้วก็กำลาบสิบแปดเทรนเนอร์ได้ดียิ่งนักนะฮะสิบแปดเทรนเนอร์ Pokemon น้อยเป้าน้อยวัคทิโอตีมันๆเลย แล้วก็อันดับสาม ผมเลือกลูกรักคนใหม่แล้วกันที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะหรือเจ้าโดโอนั่นเอง เป็น Pokemon สายแปะพิษน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะแม้ว่าปัจจุบันจะอุดเยอะสักหน่อยแต่ว่าน่าเล่นเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ในคลิปนี้นะสุดท้ายใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับการ์ดแต่ละใบก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะวันนี้ผมสว่าขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ